บรรยากาศขึ้นค่ะ ขึ้นถ้ำพวงค่ะเนี่ย ย่าจะถ่าย นั่งเลยลูก นั่งเลย เก็บบรรยากาศข้างทางก่อน ทำไมมันโค้งจัง อยากรู้ ทางขึ้นถ้ำพวงค่ะ วัดถ้ำพวง เก็บบรรยากาศ ข้างถนน ทางโค้งเนาะค่ะพี่น้อง โค้งมาก ทางคือเลข 8 เลย คือเลข 8 เลย
เห็นหลวงพ่อวัดหนองหลักบ่ครับ เอาหนูไปอยู่ไสสัน เพิ่นไปลงรถไส เอาบ่แม่นรถไปจอดไสนี่ เริ่มไสลูก เจ้าเห็นหลวงพ่อเฮาบ่ หลวงพ่อเฮามันไปแล้ว เพิ่นถามหาเจ้า เดี๋ยวครูกำลังขึ้นไป ครูกำลังขึ้นไปค่ะ
เป็นมองมา
ว่าแล้วที่รถบัสมา หรือหลวงพ่อเราบ่ได้บอกว่าเฮาสิขึ้นมา จังได๋บ่ เด็กน้อยว่าบ่เห็นผู้ใด
รถไปจอดไส
สุดๆ ว่าซั่น